สวัสดีครับ What is this? นี้คืออะไรในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาดูเจ้าสิ่งนี้กันนะครับ เริ่มต้นก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าที่เห็นอยู่สองอันนี้จริงๆแล้วมันคือสิ่งเดียวกันนะครับ เพียงแต่เป็นคนละรุ่น ซึ่งทั้งสองอันนี้ก็ยาวประมาณนิ้วชี้ของเรานี่แหละครับ แล้วดูเหมือนว่ามันจะเป็นหัวฉีดหรือวาล์วอะไรสักอย่าง หรือว่ามันจะเป็นชิ้นส่วนอะไหล่เครื่องจักรกลรถยนต์ปั๊มน้ำกันเนาะอ่ะ เรามาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่า ด้านหนึ่งของมันจะเป็นพลาสติกสีขาวขุ่น นิ่มเล็กน้อย และมีหลอดขนาดเล็กยื่นออกมาจากท่อที่ใหญ่กว่า ซึ่งรอบๆท่ออันใหญ่นี้ก็จะมีแผ่นวงแหวนเป็นชั้นๆด้วย ก่อนที่จะถึงแผ่นวงแหวนขนาดใหญ่ที่เป็นพลาสติกไซส์แข็งที่ต่อเป็นชิ้นเดียวกับท่อที่โค้งงอเล็กน้อย อุ๊ย มันมีจุกถอดออกมาได้ด้วย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนั้นไม่มีหลอดเล็กยื่นออกมานะครับ เป็นท่อใหญ่ท่อเดียวเลย แต่ภายในท่อใหญ่นั้นก็จะมีลูกเหล็กกลมๆอยู่สองอัน แล้วก็มีแผ่นวงแหวนที่ทำจากพลาสติกสีขาวขุ่น นิ่มเล็กน้อย อยู่เป็นชั้นๆ ก่อนที่จะถึงแผ่นวงแหวนขนาดใหญ่กับท่อที่โค้งงอเล็กน้อย ที่ทำจากพลาสติกใสแข็งเหมือนกัน เพียงแต่เจ้าแผ่นวงแหวนขนาดใหญ่นี้ มีขอบสีดำโอบล้อมขึ้นมา เหมือนกับขอบถ้วยขอบชามด้วยล่ะครับทีนี้ผมก็จะขอบคุณมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า เพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไร มาถึงตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่อยากฟังเฉลย หรืออยากจะลองไปเดาดูเองก่อน ก็ขอให้หยุดคลิปไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะปิดคลิปไปก่อนก็ได้ เอาไว้คิดออกแล้ว ค่อยกลับมาดูกันต่อ เอาล่ะ ทีนี้ผมจะเฉลยแล้วนะครับ มันก็คือ จุกเทเหล้าเทไวน์หรือจุกรินเหล้ารินไวน์ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Liquor Pourer Wine Stopper หรือ Spill Stop นั่นเอง ไม่ใช่อะไหล่รถยนต์อะไรหรอกครับ ซึ่งเจ้าจุกเทเหล้าพวกนี้ก็จะช่วยให้น้ำอมฤตที่เราเทออกมานั้นไม่หกเลอะเทอะ หรือเทเอาผลัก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 โดยเฉพาะเวลาที่เรากำลังกลุ่มกลุ่มเพราะว่ามันเปลืองยิ่งเจ้าเครื่องดื่มพวกนี้ก็ช่างมีราคาที่สูงลิบเสียเหลือเกิน อย่างเช่น Macallan Glenfiddich Romanée Conti หรือ Cheval Blanc ซึ่งเพื่อนๆ ก็คงอยากจะเก็บเอาไว้ค่อยๆละเมียดความดื่มด่ำไปนานๆ ใช่ไหมล่ะครับ และที่จริงแล้วหากเพื่อนๆได้เข้าครัวก็สามารถเอามันไปใช้กับของเหลวอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันมะกอก น้ำส้มบอลซามิก ซอสปรุงรสต่างๆ หรือกระทั่งน้ำเชื่อม ซึ่งบุคคลที่น่าจะคุ้นเคยกับมันมากที่สุด โดยใช้เป็นอุปกรณ์ในการทำงานให้รวดเร็วแม่นยำ ก็คงหนีไม่พ้นบาร์เทนเดอร์ ผู้ชงค็อกเทลแสนอร่อยให้กับพวกเรานั่นเองครับสำหรับวิธีใช้นั้นก็แค่เสียบด้านที่มีแผ่นวงแหวนหลายๆอัน ลงไปบนปากขวดของของเหลวที่เราจะใช้ กดลงไปให้แน่น แกะจุกที่มีไว้กันของเหลวออกมา แล้วก็เอียงหรือคว่ำขวด เทมันออกมา ง่ายๆแค่นี้แหละครับ ก็จะช่วยป้องกันการหกเลอะเทอะได้แล้ว ส่วนข้อแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้ก็คือ รุ่นที่มีลูกเหล็กสองอันอยู่ข้างในนั้น จะสามารถหยุดของเหลวได้เองอัตโนมัติ ตามปริมาตรที่ผู้ผลิตทำมา โดยที่เราไม่ต้องคอยชั่งตวงวัดให้ได้ปริมาตรตามที่ต้องการ อย่างอันนี้ก็จะหยุดเองที่ ยี่สิบ ซีซี ครับ นี่ไง และถ้าเพื่อนๆ อยากได้มันมาไว้ใช้งานบ้าง ก็ลองหาดูได้ตามร้าน ยี่สิบ บาท หรือร้านค้าบนอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ และสุดท้ายก่อนจากกันในวันนี้ ผมก็อยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ในการเสาะหาสิ่งต่างๆรอบตัว มาทำคลิปแบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆได้เพลิดเพลิน และรู้จักพวกมันกันมากขึ้นอย่างนี้ต่อไป โดยการช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ